สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นกันค่ะ บอกเลยนะคะว่ารับง่ายมากๆเลยค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นแว่นตาพระอาทิตย์นะคะ ใส่ออกมาเนี่ยก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นหมวกไหมพรมนะคะ เป็นหมวกไหมพรม beanie ค่ะ เป็นสีนะคะที่แบบไล่สีเป็นพาสเทลนะคะ สวยแล้วก็น่ารักมากๆเช่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นสร้อยคอนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสีเงินค่ะ อันนี้ก็เท่มากๆนะคะ เหมาะกับน้องๆผู้ชายมากๆเลยค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็น map ที่มีชื่อว่า Club Iris นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยในการรับแว่นตาฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องเก็บนะคะ เป็นพระอาทิตย์เนี่ยที่ตกลงมาค่ะ มันจะเป็นกลมๆนะคะ แบบเรืองแสงค่ะ สีเหลืองนะคะ แบบตะกี้ที่เราเก็บไปค่ะทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ตะกี้เนี่ยเราเก็บไปแล้วนะคะ 2 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเก็บอีกชิ้นนึงค่ะ โดยเจ้าพระอาทิตย์นะคะ ประมาณ 1 นาทีเนี่ยมันจะมี drop ลงมาค่ะทุกๆ 1 นาทีนะคะ เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ แล้วเห็นคนนะคะใน map เยอะๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเช่นกันนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ที่ drop ลงมาเนี่ยมันเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพระอาทิตย์ดวงสุดท้ายนะคะ ที่เราเก็บค่ะ เก็บทั้งหมด 3 ดวงนะคะ พอครบแล้วเนี่ยก็จะได้รับแบชมาค่ะที่ด้านขวาล่างแบบนี้เลยนะ แล้วก็ต่อมาค่ะสำหรับวิธีการรับหมวกไหมพรม beanie นะคะ เราเนี่ยจะต้องไป sync นะคะ เป็นแบบการ sync ท่าเต้นค่ะ เต้นพร้อมคนอื่นนะคะจำนวน 4 คนค่ะ เป็นใครก็ได้นะคะใน map เนี่ยทุกคนจะต้องสังเกตนะคะว่าใครที่เต้นเหมือนกันนะคะใน map เนี่ยแล้วเราเนี่ยก็กดปุ่มทางด้านซ้ายนะคะ ที่เป็นรูปยิ้มค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะคะ เป็นชื่อจริงนะคะ ที่อยู่ทางด้านล่างสุดนะคะ ของชื่อคนนั้นๆค่ะ อย่างของเรานะคะก็จะพิมพ์ชื่อเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆเรานะคะ ที่มีหมวกหมีเนี่ยพอพิมพ์เสร็จนะคะแล้วก็กด sync ค่ะเป็น enter นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรา sync เสร็จนะคะ ก็จะได้รับแบชมาเลยค่ะแล้วก็สำหรับวิธีการรับสร้อยคอนะคะ เราจะต้องหาตัวอักษรใน map ให้ครบค่ะ ทั้งหมด 4 ตัวอักษรนะคะ เป็นคำว่า Mora ค่ะ MORA นะคะ สามารถวิ่งตามเราได้เลยค่ะ แต่ว่าของแต่ละคนนะคะอาจจะแตกต่างกันนะ ซึ่งเราเนี่ยก็มีเทคนิคนะคะมาบอกก็คือใน map นะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 โซนค่ะ ก็คือโซนแรกนะคะที่จะมีตัวอักษรเนี่ยจะเป็นตรงโซนต้นไม้ค่ะ ตามต้นไม้ต่างๆนะคะ มันจะมีตัวอักษรเนี่ย1ตัวค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตรงส่วนของเวทีค่ะ ที่เป็นเวทีการแสดงนะคะ มันจะมีตัวอักษรเนี่ยอีก 1 ตัวค่ะ ส่วนอีก 2 บริเวณนะคะ ก็คือจะเป็นชั้นใต้ดินค่ะ จะมีตัวอักษรอยู่ 1 ตัวนะคะ แล้วก็โซน VIP ค่ะ ทางด้านบนนะคะ เขาก็จะมีตัวอักษรเนี่ยอีก 1 ตัวค่ะ ซึ่งตัวอักษรของแต่ละคนนะคะ อาจจะเกิดเนี่ยในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าตรงโซนเนี่ยมันจะเกิดเป็นโซนซ้ำๆเดิมๆนะคะ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทาง map เนี่ยเขาไม่ได้มีความซับซ้อนในการวิ่งนะคะ สามารถวิ่งหานะคะได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ เป็นของฟรีจำกัดเวลาด้วยนะ สามารถรับได้เนี่ยจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ เพราะงั้นเนี่ยใครนะคะที่มาดูคลิปแล้วเนี่ยก็รีบไปรับกันก่อนเลยนะคะ วิธีการรับไม่ยากค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ก็สามารถรับของฟรีเนี่ยได้ครบทั้งหมด 3 ชิ้นเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ